ผมเคยทำคลิปการเปลี่ยนตัวนักแสดงที่หลายคนไม่อินมาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นที่ทำมันยังแค่ผิวเผินอยู่ มันยังมีอีกหลายคนเลยนะครับ วันนี้แหละฮะ EP 2 ต้องมาแล้วครับผม โอ้โห กูทิ้งช่วงไว้นานแค่ไหนวะเนี่ย 2 ปีที่แล้ว โอ้โห ไอ้บ้า นี่ยิ่งกว่าสร้างหนังอีกนะคลิป JZB กว่าจะมีภาคต่อเนี่ย เปลี่ยนแล้วไม่อิน EP 2 ไตรภาคของ The Matrix นะครับ ผู้รับบทเป็น Morpheus คือ Laurence Fishburne ครับ ซึ่งพี่ Laurence เนี่ยก็ทำมาตรฐานไว้สูงมากนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนไม่ลืมบทบาท Morpheus ที่แกแสดงไปเลยนะครับ แม้การมาของภาค 4 ที่ได้นักแสดงชุดเดิมอย่างคีอานู รีฟกลับมาเล่นเป็นนีโอ แครีแอนมอสกลับมาเล่นเป็นทรินิตี้นะฮะทำให้แฟนหนัง Matrix คาดหวังไว้สูงครับว่า Laurence Fishburne เนี่ยจะกลับมาเล่นเป็น Morpheus อีกแน่ๆ แต่เหมือนว่าสิ่งที่แฟนๆหวังไว้จะไม่สมดั่งใจครับ เพราะภาค 4 ผู้กำกับได้ทำการเปลี่ยนตัวละครมอร์เฟียสแบบดื้อๆเลยครับ ไม่แม้แต่ที่จะเชิญลอเรนซ์ให้กลับมารับบทนี้ด้วยซ้ำลอเรนซ์แกเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิวยอร์กด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้เรียกผมให้กลับไปเล่นเป็นมอร์เฟียสในภาค 4 และผมก็รู้สึกประหลาดใจพอสมควรที่ทีมสร้างได้ทำการหานักแสดงคนใหม่แทนผม โดยคนที่รับบทเป็นมอร์เฟียสคนใหม่คือนักแสดงที่ชื่อยายาอับดุลมาทีนที่ 2 ครับ แม้ว่าพี่อับดุลจะแสดงออกมาดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถลบภาพจำของคนดูได้เลยครับว่า บทนี้มันต้องลอเรนซ์สิแถมยังมีข้อสงสัยอีกมากมายที่คาใจแฟนหนังครับ คือผู้กำกับมึงเอาคีอานูและแคลรี่แอนกลับมาเล่นบทเดิมได้ แต่ทำไมถึงไม่เอาลอเรนซ์กลับมาล่ะ ไปเปลี่ยนตัวนักแสดงหาบิดามึงเหรอ ก็เลยเป็นการเปลี่ยนตัวนักแสดงที่แฟนหนัง Matrix หลายคนไม่ปลื้มเอาซะเลยครับ Queen of the Damned ครับ เป็นหนังแวมไพร์ที่มาตอนปี 2002 ครับ โดยหนังเรื่องนี้สร้างอิงจากนิยายชุด The Vampire Chronicle ของผู้แต่งที่มีชื่อว่าแอนไรส์ครับ ก่อนที่มันสิมาเป็นหนังอีราชินีปวงเนี่ย มันเคยมีหนังเรื่องหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Interview with the Vampire ออกมาก่อน แล้วก็ฉายตอนปี 1994 ครับ เรื่องนี้ทอมครูซแสดงนำด้วยนะครับ เขารับบทเป็นแวมไพร์ที่ชื่อ เรสแตนเดลิองคอร์ดออกเสียงยากมากเลสแตน บักแตนนั่นแหละ หลังจากที่เรื่องนี้จบไปนะครับ บักแตนเนี่ยมันจะไปมีบทบาทต่อในเรื่อง Queen of Damned ครับ แต่ผู้กำกับ Queen of Damned เนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันกับที่ทำเรื่อง Interview with the Vampire ฮะ ผู้กำกับได้เปลี่ยนตัวนักแสดงนะฮะ ไปเป็นสจวตทาวเซนครับ ที่มารับบทเป็นบักแตนต่อจากทอมครูซ สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับ นั่นก็เพราะว่าทอมครูซแกอายุมากเกินไปครับ ที่จะมาเล่นเป็นแวมไพร์สายร็อกครับ ตอนเล่นเรื่อง Interview with the Vampire นะฮะ ทอมแก 32 ครับ พอมาเรื่องราชินีผีบ้านะฮะ ทอมแก 40 แล้วครับ มันเลยต้องเปลี่ยนตัว แม้สจวตทาวเซนแกจะแสดงบทบักแตนออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับ แต่บทที่เขาได้เล่นนะสิ มันช่างสวนทางกับความสามารถของเขาเหลือเกินนะฮะ เพราะ Queen of Damned เนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้างมั่วจากนิยายพอสมควรครับ ถ้าในมุมคนดูที่ไม่ตามนิยายเขาก็โอ้ my god เรื่องนี้มันสนุกมากจริง ๆ เลย แต่คนอ่านนิยายเนี่ยใจจะขาดแล้วเอ่ย นี่ยังไม่รวมที่มีคนดูบางส่วนในยุคนั้นนะครับ ผิดหวังกับการเปลี่ยนตัวนักแสดงบักแตนครับ ที่ไม่ใช่ทอมครูซแสดงอีกด้วยโจดี้ฟอสเตอร์ครับ เธอรับบทเป็นตัวละครหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าแคริส สตาร์ลิงนะครับ ตัวละครแคริสเนี่ย เธออยู่ในเรื่อง The Silence of the Lambs นะครับ ที่ฉายปี 1991 ครับ ต่อมาเรื่องนี้ก็มีภาคต่อที่ชื่อว่า Hannibal นะครับ ฉายตอนปี 2001 น่าเสียดายครับ ที่นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างโจดี้ฟอสเตอร์นะครับ ไม่กลับมารับบทเป็นแคริส สตาริงในเรื่อง Hannibal ครับ เพราะตอนที่ Hannibal ถ่ายทำนะครับ ตัวเธอเนี่ยติดถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งอยู่ครับทำให้ผู้กำกับต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงนะครับ ไปเอาจูลีแอนมัวมารับหน้าที่แทนครับ จูลีแอนก็เป็นนักแสดงอีกคนที่เก่งนะครับ แต่น่าเสียดายมากครับ ที่เคมีของเธอมันช่างไม่เข้ากับตัวนักแสดงแอนโทนีฮอปกินเอาซะเลยครับ ในส่วนนี้จูลีแอนไม่สามารถทำได้ถึงเหมือนที่โจดี้แสดงไว้ครับ รวมไปถึงก็มีผู้ชมจำนวนไม่น้อยครับ ที่ไม่ปลื้มจูลีแอนในการเล่นเป็นแคริชคนใหม่ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวนักแสดงนะครับ จะมีผลต่อตัวหนังอย่างเดียว การเปลี่ยนเสียงพากย์ก็มีผลต่อคนดูเช่นกันครับ
ยกตัวอย่างเช่นกรณีของเรื่องอาลาดินครับ
เป็นไง เห็นหรือยัง มันมีผลไหมครับ แค่เปลี่ยนเสียงพากย์คนดูเนี่ยฟังแล้วอึดอัดแทนมึงพากย์อะไรวะเนี่ย ย้อนไปในปี 1992 ครับ ดิสนีย์มีผลงานแอนิเมชันเรื่องอาลาดิน เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ แล้วคนที่พากย์เป็นยักษ์จีนี่ คือนักแสดงตลกผู้มีความสามารถอย่างโรบินวิลเลียมครับ ขอพากย์ปกตินะครับ กูเริ่มเมื่อยคอแล้ว เรียกว่าโรบินแกเป็นจุดขายของเรื่องอาลาดินเลยนะครับ หลังจากเรื่องนี้จบมันก็มีภาค 2 ออกมาที่มีชื่อว่า The Return of Jafar เรื่องนี้มาตอนปี 1994 ครับ แต่ภาคนี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนเสียงพากย์ของยักษ์จีนี่ครับ สาเหตุที่เปลี่ยนมันก็มาจากดิสนีย์นี่แหละครับ คือตอนที่โรบินแกทำสัญญาพากย์เสียงตัวละครนี้นะครับ นักแสดงแกมีข้อกำหนดของตัวเองให้กับค่ายแบบชัดเจนเลยนะครับว่าเสียงของแกจะต้องอยู่ในเรื่องอาลาดินเท่านั้น ดิสนีย์ไม่มีสิทธิ์เอาเสียงพากย์แกไปใช้ในการตลาดอื่นๆ ที่นอกเหนือจากเรื่องอาลาดินครับ ดิสนีย์ก็ทีโพได้เลยครับ แต่ไปไปมาๆครับดิสนีย์ไม่ทำตามข้อตกลงครับ เอาเสียงของเฮียโรบินนะครับไปใช้โปรโมทเรื่องอื่นๆซะงั้นทำให้โรบินเนี่ยไม่พอใจอย่างมากครับ ก็เลยไม่กลับมาพากย์เสียงจีนี่ในภาคที่ 2 ของอาลาดินครับ โดยคนที่มาพากย์แทนโรบินวิลเลียมนะครับคือแดนแคสเทลลาเนตาครับ ตาแดนเนี่ยเป็นนักพากย์มืออาชีพเลยนะครับ แม้ว่าแดนจะเป็นนักพากย์ที่เก่งกาจนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่สามารถดึงเอาอารมณ์ขันของจีนี่ออกมาได้ดีพอเหมือนที่โรบินทำไว้ครับ ดิสนีย์ถูกโจมตีหนักมากครับหลังหนังเข้าฉาย ถึงขั้นที่ดิสนีย์ต้องออกมาขอโทษแฟนๆเลยนะครับ และไปง้อเฮียโรบินครับ จนสามารถเอาเขากลับมาพากย์เสียงจีนี่อีกครั้งได้สำเร็จในภาคที่ 3 ของอาลาดินที่ฉายปี 1996 ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ดิสนีย์รู้ครับว่าบางอย่างมันก็ไม่สามารถเอาคนอื่นมาทดแทนได้ และที่สำคัญครับโรบินวิลเลียมไม่ใช่คนที่จะเหลี่ยมใส่ได้ง่ายๆ ด้วยความที่บทหนัง The Dark Knight ภาคต่อของ Batman Begins มันดีครับ มีหลายตัวละครที่น่าจดจำ เช่นโจ๊กเกอร์ ฮาร์วีย์ เดนทำให้ใครหลายคนนะครับ มองข้ามตัวละครเรเชลที่ถูกเปลี่ยนตัวนักแสดงครับ เราต้องย้อนไปในตอนภาค Batman Begins ก่อนนะครับ ตัวละครเรเชลแสดงโดยแคตตี้โฮมครับ เรเชลเธอเป็นเพื่อนในวัยเด็กของบรูซครับ และก็น่าจะเป็นเพื่อนคนเดียวแล้วที่พี่บรูซมีครับ ในวันที่ทั้งสองคนนะครับเติบโตเป็นผู้ใหญ่บรูซก็แอบมีใจให้เรเชลครับ น่าเสียดายครับที่บทบาทของเรเชลมันเหมือนตัวที่ถูกเอามาปูทางให้ตัวละครอื่นมากกว่า ซึ่งนักแสดงแคตตี้โฮมเธอคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ คือการเล่นบทเรเชลเนี่ยมันเหมือนทำให้เธอเสียโอกาสในการเล่นบทอื่นๆที่ดีกว่านี้ครับทำให้เธอออกจากบทนี้ไปในที่สุดครับแม็กกี้จิลเลนฮอลนะครับเป็นนักแสดงที่เข้ามารับบทนี้แทนเธอใน The Dark Knight ครับผมเชื่อว่าก็น่าจะมีหลายคนนะครับที่มองว่าเรเชลคนเดิมดูน่าหลงไหลกว่า แม้แต่ตัวแม็กกี้เธอก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าตัวเธอไม่สามารถแทนที่คนเก่าได้ เธอได้พูดถึงการแสดงของแคตตี้โฮมด้วยนะครับว่าแคตตี้แสดงบทเรเชลที่น่ารักและไร้เดียงสาครับ คนดูจะหลงไหลตัวละครนี้เพียงแค่มองดูตอนเรเชลเศร้า ต่างจากตัวเธอครับที่เป็นเรเชลในแบบธรรมดาเกินไปและน่าเบื่อ อันนี้คือนักแสดงแม็กกี้เธอพูดเองเลยนะครับ และบทของเรเชลในภาคนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเลยครับ คือเป็นตัวปูทางเหมือนเดิม ภาคนี้หนักกว่าด้วย เอามาฆ่าแล้วเปลี่ยนให้ฮาวิเดนกลายเป็นคนชั่วฮะ Mortal Kombat ครับ นอกจากเป็นเกมต่อสู้ที่โด่งดังแล้ว มันยังมีหนังคนแสดงเป็นของตัวเองอีกด้วยครับ โดยตัวหนังถูกสร้างมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงแค่ตัวเวอร์ชั่นยุค 90 นะครับ Mortal Kombat ฉบับหนังเกิดขึ้นตอนปี 1995 ครับ ก่อนจะมีภาคต่อในปี 1997 ซึ่งหนังทั้งสองภาคไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่โดนใจนักวิจารณ์และถูกใจแฟนเกมเลยครับ นอกจากตัวบทหนังที่แย่ก็ยังมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงที่หลายคนมองว่าแย่พอๆกับตัวหนังเลย ตัวละครที่เรากำลังจะพูดถึงมีชื่อว่าไรเดนครับ ในภาคแรกของหนังนะครับ คนที่รับบทเป็นไรเดนคือคริสโตเฟอร์แลมเบิร์ตครับ ซึ่งก็โอ้โหเอาจริงๆนะ มันไม่ได้มีความใกล้เคียงกับเกมอยู่แล้วนะครับ คือไรเดนในเกมเนี่ยมันจะเหมือนชาวบ้านที่อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นเทพเจ้าสายฟ้า หนังเนี่ยมายังกับอาจารย์แดงครับ แต่อย่างน้อยนะครับคริสโตเฟอร์แลมเบิร์ตยังดีกว่าคนใหม่ที่มาแทนในภาคต่อของ Mortal Kombat นะครับไรเดนคนใหม่เนี่ยคือเจมส์รีมาฮะ หากคุณคิดว่าภาคที่แล้วไม่ตรงปกแล้วนะครับ ภาคนี้หนักกว่าอีกครับ ไว้ผมสั้นทำสีผมแต่งตัวยังกับแดนเซอร์ของพี่เบิร์ดฮะ ที่สำคัญครับตารีมาเนี่ยก็มีข่าวเสียหายหายอยู่แล้วนะครับ คือก่อนที่จะมาเล่น Mortal Kombat เนี่ย แกเคยโดนไล่ออกจากกองถ่ายหนังเรื่องเอเลียนที่เจมส์คาเมรอนกำกับนะครับ เพราะตอนนั้นแกถูกจับนะครับ ข้อหาครอบครองยาเสพติดครับ จริงๆ ไรเดนที่แสดงโดยคริสโตเฟอร์แลมเบิร์ตมันก็ไม่ถูกใจแฟนเกมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาเปลี่ยนเอาเจมส์รีมานะครับที่มีข่าวด้านลบอยู่แล้ว แฟนเกมถึงกับส่ายหัวเลยครับ คนต่อไปนะครับที่มีการเปลี่ยนตัวแล้วเป็นคดีความเลยนะฮะ กับคริสปินโกเวอร์ครับ ที่โดนเปลี่ยนตัวในบทจอร์จแม็กฟลายจากเรื่อง Back to the Future คือหนังเรื่องนี้นะครับ มันมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงแบบเห็นได้ชัดอยู่แล้ว นั่นก็คือบทนางเอกที่โดนเปลี่ยนตัวในภาค 2 นะครับ แต่คนที่ไม่พอใจอย่างมากนะครับ ที่มีการเปลี่ยนตัวและฟ้องร้องเลยคือคริสปินโกเวอร์ครับ ผู้รับบทเป็นจอร์จแม็กฟลายนะครับ พ่อของพระเอกจริงๆ Back to the Future ภาค 2 ตัวคริสปินโกเวอร์เขาจะร่วมแสดงด้วยครับ แต่เนื่องจากเขาตกลงกันเรื่องค่าตัวไม่ได้นะครับ ก็เลยออกจากบทบาทนี้ไปครับ และในเวลานั้นนะครับ ผู้กำกับโรเบิร์ตเซอร์เมคควิสนะครับ แกมีทีมทำ Special Effect ขั้นเทพอยู่ข้างตัวครับ แกเอานักแสดงที่ชื่อเจฟฟรีย์ไวท์แมนนะครับ มาเล่นเป็นจอร์จแม็กฟลายแทน และใช้ footage เก่าๆ ที่ตัวคริสปินโกเวอร์ได้ถ่ายไว้ครับ มาปรับใช้กับตัวเจฟฟรีย์ทำให้เหมือนกับว่าจอร์จแม็กฟลายในภาคต่อของหนังเรื่องนี้ ยังคงแสดงโดยคริสปินโกเวอร์ครับ แน่นอนครับ พอตาโกเวอร์เขาเห็นตัวเองในหนังภาคต่อ ก็ได้ทำการฟ้องร้องเลยครับ เฮ้ย เอาตัวผมไปทำ CG โผล่ในหนัง โดยไม่มาขออนุญาตได้อย่างไร คดีนี้เนี่ยมันยุตินอกศาลนะครับ และนี่ก็ถือเป็นเคสตัวอย่างให้ผู้กำกับคนอื่นๆด้วยนะครับว่าเวลาจะเอานักแสดงมาทำ CGI โผล่ในหนังโดยที่เจ้าตัวไม่ได้มาแสดงด้วยเนี่ยต้องไปขอก่อนนะ ไม่ใช่เอามาดื้อๆผมว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วนะ ที่น่าเห็นใจรองจากคริสปินโกรเวอร์เนี่ยเป็นเจฟฟรีย์มากกว่าฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงเขาเลย และคนดูก็ไม่ได้อินกับเขาในบทจอร์จแม็กฟลายเท่าไหร่ฮะ เพราะคนเนี่ยยังเชื่อกันอยู่เลยว่าบทพ่อของมาร์ตี้ในเรื่อง Back to the Future ภาค 2 เนี่ย มันแสดงโดยคริสปินโกรเวอร์ครับ และคนสุดท้ายของเราครับที่ถูกเปลี่ยนตัวและคนไม่อินฮะ ก็คือเควินครับ เด็กสุดแสบจากเรื่อง Home Alone ที่ถูกเปลี่ยนตัวในภาคที่ 4 ครับ Home Alone มีหลายภาคมากเลยนะ แต่ภาคที่ดังที่สุดก็เป็นภาค 1 และ 2 เนี่ยแหละครับ เควินเนี่ยแสดงโดยแม็คคาเล่คาลกินนะครับ การมาของภาค 3 ที่นำเสนอตัวละครใหม่โดยไม่ใช่เควินดูเหมือนจะไม่ค่อย work ครับ ทำให้ภาค 4 เขาต้องกลับไปเริ่มต้นที่ตัวเควินอีกครั้ง และปั้นนักแสดงใหม่ขึ้นมาครับ โดยคนที่มาสานต่อบทเควินจากแมคคาเร่นะครับ มีชื่อว่าไมค์ไวเบิร์กครับ แต่เจ้ากรรมครับ Home Alone 4 หนังที่ค่ายเขาคาดหวังไว้สูงว่าจะกลับไปได้รับความนิยมอีกครั้ง อุตส่าห์ดั้งด้นเอาตัวละครเควินกลับมากะให้ดังเหมือนตอนที่แมคคาเร่เขากินเล่นครับ ปรากฏว่าตรงกันข้ามเลยครับ Home Alone 4 โดนสับยับและเป็นหนังที่ไม่ได้ฉายโรงด้วยนะครับ คือทำมาฉายทางทีวีก่อนจะถูกนำไปทำเป็นแผ่นซีดีขายซิโตนหนูน้อยไม้นี่แหละครับ ที่โดนเอาไปเปรียบเทียบกับแมคคาเร่นะครับ บทมันแย่ด้วยแหละเนาะไม่มีความต่อเนื่องจาก 2 ภาคแรกเลย เหมือนหนัง reboot ที่ใช้ชื่อภาคต่อว่า Home Alone 4 มากกว่า และนี่ก็คือการเปลี่ยนแล้วไม่อิน ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ที่มีการเปลี่ยนตัวแล้วมันก็จะมีทั้งคนที่อินกับไม่อิน อย่างคลิปนี้ที่ผมพูดไปเนี่ย ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ คนเหมือนกันที่เขารู้สึกโอเค ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่นะ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรตินะครับ แล้วก็รับฟังคนที่เขามองว่าอินด้วยนะครับ เวลาคุยกันเนี่ยผมอยากให้ใช้เหตุผลในการคุยกันมากกว่าว่าเอ้ยทำไมคุณถึงอินทำไมผมถึงไม่อินอะไรเงี้ยจะดีกว่าฮะดีกว่าไปแบบเฮ้ยมึงอินได้ไงวะหรือแบบว่าเฮ้ยกูอินตัวนี้นะเว้ยมึงต้องอินกับการเปลี่ยนตัวสิถ้าเกิดว่าเราเอาความคิดของเรานะครับไปยัดให้คนอื่นโดยที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยยังไงมันก็เปลี่ยนเขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราฟังเหตุผลกันและกันดีกว่าว่าทำไมถึงชอบทำไมถึงไม่ชอบ โอ้ผมลืมนะวันนี้วันสงกรานต์ด้วยนะฮะก็ใครที่ออกไปเล่นน้ำปะแป้งนะครับก็ดูแลตัวเองนะฮะถ้าไปดื่มก็อย่าขับรถนะครับดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะฮะง่ายๆเลยครับกดไลค์กดแชร์เท่ากับปะแป้ง JZB หรือสาดน้ำใส่ JZB มาแค่น้ำพอนะไม่ต้องเอาขันมาด้วยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.